เอาทำไมมึงยังได้มากสุดวะมึงเป็นตัวล่อไหมเหรอแทงอะเฮ้ย ไม่
You got your wish, Ellis.
ปกติ
We're in an amusement park ride.
ไม่ใช่ปะปกติอยู่ใกล้สุด แบบ
This ain't that kind of ride, Nick.
ขยายจริงๆ ไป ด่านนี้วิทย์เยอะป่ะถ้าคุณจำไม่ผิด
Reloading.
ไม่วิทย์ใช่ดิ <laughs> เจอรวมแล้วเป็น10ตัวแล้วเนี่ย
You do realize what you're shooting, right?
จะหาฟาร์มไปเรื่อยๆนะ
Incoming!
Reloading!
โอ้กูโดนกูแช่อยู่ที่กดอยู่
That's what I'm talking about.
พาม งั้นก็คงเป็นของกูเองแหละ มันหมดแล้ว
Defibrillator here.
Got some chest paddle.
เดี๋ยวกูตายให้เดี๋ยวกูไปตายให้เอาให้
Hello there.
โอ้โห โอ้โหแล้วมันปัดกูได้ไงอะระยะถึงเหรอ อยากตายครับ โอ้โหโอ้โหแล้วแฮงกูอย่างนี้ห้อยกูอย่างนี้เลย
Shooting each other.
โอ้โหเผาคนเลือดแดง <laughs> อยากใช้เทียบมากใช่ไหม <laughs> ดูเลือดคนอื่นเขียวหมด เดี๋ยวกูฆ่า เชื้อมึงแน่
I hear a hunter.
เฮ้ยโอ้ย ล้มแล้ว
Boys?
<laughs>
Gentlemen, I need some help! Hey, thanks. Stop, guys.
เอ้ยเดี๋ยวกูตายแล้วมึงค่อยใช้ดีไหม
I have to heal.
No shame in getting some help.
This is some...
เดี๋ยวกูไปบุกให้คนเดียวเลย
All right, let's do this together.
โอ้ย <laughs> โอ้ย
Reloading here!
<laughs> กูอยากตายกูจะได้ตายสมใจใช่ไหม
It hurts.
ปีนเพื่อเราอยู่ด่านสุดท้ายยังเนี่ย เอา
Ooh.
อะไรวะ
Jockey!
โอ้ย ตายแน่ โอ้ยตายแน่จริง
Help me!
ๆชะตารีบขาดมาก
Doing?
I can get you up, but you go down again and that's it.
ขาวยังขาวยัง ขาว แล้วนะ
Thanks, I owe you one.
มึงจะได้ใช้แล้วนะปาล์มกูขาวแล้ว <laughs> เอ้ยเออว่ะถ้าฮิวจะได้เท่าไหร่ลองดิ
Crap right now.
I'm grabbing pills.
ลองดิ <laughs> เอ้ย
I do believe I owe you one.
เอ้ย ไป <laughs> วิธี
Over this fence.
โอเพนทำไมวะ แม่งแหวกเป็นทาง มึงฟันกูทำไมเรา
We're gonna have to run the coast.
มึง ฟันกูทำไมเรา
I'm starting it!
โอ้โห อยู่ไหน ไป โอ้ยกูเข้าไม่ได้มึงตามไป อือหือ
Watch it!
ไปกูระวังหลังอยู่
Just keep following the tracks and we'll get through this.
โอ้โห แล้วคือทางแม่งไกลมาก
Follow the tracks, guys.
เดี๋ยวกูฟันหน้ามึงอะ เราต้องไปตรงไหนอะ
Stay on the tracks.
ถ้าเราลงรางจะเป็นไงวะ ถ้าเราตกรางจะเกิดอะไรขึ้นวะ เสียงนี่มันเสียงจ็อกกี้กับสโมเกอร์ปะ
Ammo here.
ช่างมัน
What?
โอ้โห กระโดดมาหากูถึงที่เลย
Reloading.
Heads up!
ไปเร็วสิ
Got him.
โอ้ย โอ้ย โอ้ยจะถึงแล้วโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ย
Get out of the goo!
โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว อีลิ
Reloading.
ทโว้ย ไอพวกนี้ตกแล้ว
Look out!
เดี๋ยวกูระวังให้ทางเนี้ย ไม่มีตัวหนึ่งตามไปอ่ะ เหลือ2 นัด2 นัดแบบ2 นัดอ่ะไม่มี reload แล้ว
Hey, get in here.
Going as fast as I can.
One of those little jockey bastards around.
ถ้ากู
Get your asses in here.
ก็ มันอยู่ด้วยกันมั้ง อ๋อ
เป็นไงบ้างครับทุกคนดูจบแล้วสนุกไหมอะไรยังไงคอมเมนต์มาได้นะครับ แต่ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบอกว่าลาไปก่อน สวัสดี